ข่าวใหญ่ที่สุดอีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้นะครับนั่นก็คือกรณีของปอป็อกบานะครับหลังจากที่โดนตรวจสารกระตุ้นและปรากฏว่าสารกระตุ้นนะครับเป็นบวกครับล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับก็มีการลงดาบแล้วก็ทางปอป็อกบาครับโดนสั่งแบนครับห้ามลงเล่นฟุตบอลเป็นเวลาสี่ปีด้วยกันนะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเรื่องราวของปอป็อกบาก็เกิดขึ้นนะครับหลังจากเกมที่ยูเว่เจอกับอูดิเนเซ่นะครับในช่วงเดือนสิงหาคมแล้วก็มีการสุ่มตรวจสารกระตุ้นเลยครับปรากฏว่าการสุ่มตรวจสารกระตุ้นครับทางฝั่งของปอป็อกบากลายเป็นบวกครับแล้วก็มีการตรวจใหม่ปรากฏว่าก็เป็นบวกอีกครับนั่นก็เลยทำให้มีประเด็นเรื่องราวใหญ่โตครับสุดท้ายเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการลงดาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับโทษแบนครั้งนี้ของปอป็อกบา โดยจะมีการแบนกันทั้งหมดสี่ปีด้วยกันนะครับ โดยสำหรับสาเหตุนะครับที่ทำให้ผลตรวจของปอป็อกบาครับมันกลายเป็นบวกเขาก็บอกว่ามาจากเพื่อนของเขาครับสั่งยาให้เขากินแล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็กินยาที่เพื่อนบอกกลายเป็นว่าไอ้ผลตรวจออกมาค่าเทสโทสเตอโรนนะครับตรวจแล้วมันก็สูงเลยครับ และแน่นอนนะครับหลังจากได้ทราบข่าวจากหน่วยงานสารกระตุ้นอิตาลีนะครับทางปอป็อกบาก็เชื่อเป็นผลการตัดสินที่มันไม่ถูกต้องนะครับเจ้าตัวก็รู้สึกว่าเสียใจแล้วก็ช็อกเป็นอย่างมากเจ้าตัวเองครับก็ยังคงมั่นใจนะครับว่าไม่ได้ทำผิดแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเจ้าตัวก็บอกว่าในฐานะอาชีพนักเตะครับเขาไม่เคยคิดจะโกงใครนะครับหลังจากการตัดสินโทษแบนครั้งนี้นะครับเจ้าตัวก็บอกว่าเขาเองจะไปยื่นต่อศาลกีฬาโลกอีกครั้งหนึ่งครับให้แบบว่าสู้เต็มที่นะครับสำหรับเรื่องนี้โดยทางป็อกบาเองเขาก็รู้สึกว่าเขาเองก็ไม่ได้ทำผิดนะครับแต่ว่าทางหน่วยงานศาลกระตุ้นเขาก็ลงโทษไปสี่ปีเต็มๆครับก็ต้องมารอดูกันต่อนะครับว่าหลังจากนี้นะครับการยื่นอุทธรณ์ต่อศาลกีฬาโลกครับปอป็อกบานี่จะสามารถต่อสู้เรียกความถูกต้องให้กับตัวเองเรียกความยุติธรรมให้กับตัวเองแล้วก็จะสามารถกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งหรือเปล่านะครับอันนี้น่าสนใจมากๆก็ต้องมาตามรอกันดูต่อไปแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องของการใช้สารกระตุ้นครั้งนี้มันจะเป็นอย่างไรครับ นอกจากนี้นะครับสำนักข่าว เอ พี นะครับก็มีการรายงานนะครับบอกว่าโทษแบนสี่ปีของปอป็อกบาในครั้งนี้นะครับมันก็เป็นไปตามมาตรฐานแล้วครับขององค์กรต่อต้านการใช้สารกระตุ้นโลกครับแต่โทษดังกล่าวนะครับยังสามารถลดได้หากนักกีฬาครับพิสูจน์ได้ว่าไม่ได้ตั้งใจในการใช้สารกระตุ้นนะครับแล้วหากผลตรวจมีการเจือปนหรือว่าหากนักกีฬาให้ความร่วมมือเป็นอย่างมากกับการสอบสวนโทษแบนโทษนี้ก็จะลดลงมาอีกครับก็ต้องรอดูแล้วครับว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ว่าถ้าเกิดสี่ปีไม่ได้ลงเล่นฟุตบอลเลยนะครับและอายุของปอป็อกบาขนาดนี้นะครับก็แทบจะปิดฉากการเล่นไปเลยทีเดียวครับ สำหรับนักเตะอย่างปอป็อกบานะครับแจ้งเกิดแบบสุดๆนะครับกับยูเวนตุสครับและหลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกครับแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จกับแมนยูครับย้ายกลับมาอยู่กับยูเว่อีกรอบหนึ่งครับแต่ว่ารอบนี้นะครับมีทั้งปัญหาการบาดเจ็บหลังจากหายจากการบาดเจ็บก็มาเจอเรื่องของสารกระตุ้นอีกครับก็ถือว่าเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆครับของทางปอป็อกบาในช่วงหลังนะครับสำหรับปอป็อกบานะครับตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขาครับลงเล่นไปทั้งหมดห้าร้อยสิบสี่เกมครับทำได้แปดสิบสี่ประตูคว้าแชมป์ในระดับสโมสรนะครับสิบรายการด้วยกันแล้วก็คว้าแชมป์โลกกับฝรั่งเศสมาอีกหนึ่งถ้วยด้วยเลยครับและนี่ก็คือผลงานทั้งหมดของปอป็อกบาครับในอาชีพการค้าแข้งเลยครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับกรณีการใช้สารกระตุ้นครั้งนี้ของปอป็อกบาครับแล้วจากการให้การของเขาครับคิดว่าครั้งนี้นะครับเขาจะสามารถยื่นอุทธรณ์แล้วจะประสบความสำเร็จในการยื่นอุทธรณ์หรือเปล่านะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ Suzuki นะครับจัดเต็มนะครับกับแคมเปญสุดพิเศษต้อนรับปีมังกรนะครับ Suzuki Platinum Deal ครับดีลคุ้มขั้นสุดครับออกรถยนต์ Suzuki ในวันนี้ขับฟรีไปเลยเก้าสิบวันนะครับหรือว่าพร้อมรับส่วนลดนะครับสูงสุดอีก ห้าหมื่น บาทหรือจะเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษแบบผ่อนสบายๆก็ได้เหมือนกันนะครับสนใจรับดีลสุดคุ้มแบบนี้นะครับได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงเจ็ดเมษายนนี้เท่านั้นครับรายละเอียดเพิ่มเติมครับไปได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ครับ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ได้ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่างซูซูกิครับ